จากการยกระดับคลื่นความถี่พลังงาน มีการแนะนำให้เปลี่ยนจิตสำนึก และก็ยกระดับพลังงานภายใน เพื่อเป็นการเปลี่ยน Soul Plan ได้ในทุกประจำวันในทุกวัน ในส่วนของการตื่นรู้สำหรับผู้ที่ยังหลับไหล ก็ให้จิตวิญญาณในตัวตนในลำดับชั้นที่ใกล้ชิด ทำการเชื่อมต่อข้อมูลถึงตัวตนจาก Over Soul ถึงตัวตนหน่วยย่อยของตนเอง ให้คำแนะนำในการดำรงชีวิต ให้เอาชนะผ่านความกลัว เปิดการใช้พลังงานของการสร้างสรรค์ ในทุกระดับภาคส่วนตัวตน เพื่อเข้าสู่การเชื่อมต่อกับพลังงานที่สูงกว่า และเปิดใช้การทำการทดสอบ ในทุกระดับของมวลรวม ให้ผ่านการ Ascension ไปเป็นมวลรวมกลุ่ม Soul Group พร้อมๆกัน เพื่อที่จะทำให้เกิดโอกาสในการเชื่อมต่อกับสภาแสง ได้อย่างทั่วถึง เป็นการยกระดับไปแบบมหาศาล เพิ่มจำนวนในการวิวัฒน์ของหน่วยย่อยๆต่างๆในทุกระดับมิติ อย่างแท้จริง จะทำให้สภาแสงทำงานได้อย่างง่ายขึ้น เป็นการให้เธอเป็นสื่อกลางในการรับข้อมูลจากเราสภาแสงและสภาดาวโลก เพื่อเชื่อมต่อการทำงานให้สอดประสานในทุกระนาบจิต ให้จิตวิญญาณและจิตสำนึกทำงานได้สอดประสานสอดคล้องกัน จะทำให้เป็นการเร่งกระบวนการในการวิวัฒน์อย่าง อย่างยั่งยืน และมั่นคง ตัวตนในระดับชั้นมิติที่เป็นระนาบจิต มิติที่สาม เป็นตัวสำคัญ เป็นตัวสสารที่จะเป็นตัวภาชนะรับแสงและคลื่นความถี่องค์ความรู้ทั้งหมดที่จะสามารถที่จะส่งผ่านประสบการณ์ ให้ส่งถึงการบูรณาการในการที่จะร่วมเป็นผู้ร่วมสร้างในจักรวาลมิติใหม่ได้ดีที่สุด พวกเราจึงให้ความสำคัญกับตัวตนของพวกเธอและคอยให้การช่วยเหลือสนับสนุนในทุกด้าน ขอเพียงแค่มีความกล้าหาญเสียสละ และพร้อมที่จะก้าวเดินไปในเส้นทางของการวิวัฒน์ทางจิตวิญญาณ พวกเขาเหล่านั้นที่มีจิตสำนึกที่เป็นไปในทางทิศทางเดียวกันกับจักรวาล จะเป็นผู้ถูกเลือก เราไม่ได้เลือกที่คลื่นความถี่อีกต่อไป เราจะเลือกที่ความมุ่งมั่นตั้งใจ และเจตจำนงที่แน่วแน่ ขอให้ส่งข้อมูล ข่าวสารเหล่านี้ออกไปถึงผู้ที่กล้าหาญ ปลุกรหัสแสงของความกล้าหาญขึ้นมา เพื่อที่จะก้าวเข้าสู่ความสามัคคีมวลรวม ที่จะเสียสละเพื่อมวลมนุษยชาติอย่างแท้จริง ภายใต้ความรักและความเมตตา และความห่วงใยเพื่อนมนุษยชาติ เพื่อที่จะพากันให้หลุดพ้นแมทริกซ์ไปสู่โลกใหม่ที่เป็นโลกที่งดงามสมบูรณ์แบบของพวกเธอต่อไป ฉันอยู่ที่นี่และเหล่าสภาแสงก็พร้อมที่จะให้การช่วยเหลือสนับสนุนสภาโลก ทุกวิถีทาง เพื่อให้เกิดการยกระดับจิตวิญญาณ ให้สภาโลกของไกอาเข้าเป็นส่วนหนึ่งของสภากาแล็กซี่อย่างสมบูรณ์ ขอให้เธอโชคดี และเปี่ยมด้วยความรัก เพื่อเพื่อนมวลมนุษยชาติ ในนามความเป็นหนึ่งเดียว ที่เป็นรักนิรันดร์ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ